สี่คำนวณอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับฝากเงิน3 0 0แสนบาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ36เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง2.4%ต่อปีนะครับแบบไม่มีสมุดคู่ฝากรับอัตราดอกเบีย้ยสูงไปเลยจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับฝาก3 0 0 0 0บาทจะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดซับสไครต์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัญชีงเงินฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับหรือ scb e plus book นะครับให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นฝากประจำา12เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง1 8ต่อปีฝากประจำา24เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง2 3 5ต่อปีแล้วก็ฝากประจำา36เดือนนะครับฝากนานเลยถึง3ปีนะได้ดอกเบีย้ย2.4%ตต่อปีนะครับข้อดีคือสะดวกไม่ต้องพกสมุดนะเพราะไม่มีสมุดคู่ฝากสามารถดูผ่าน scb easy ได้นะครับเพียง แสดงเอกสารยืนยันตัวต้นหรือทำรายการได้ทุกสาขาเลยมันก็จะมีตัวเป็นกระดาษ A4 ออกมานะครับก็จะใช้ตัวนั้นแหะนะครับที่เป็นเลขบัญชีนะใช้ในการทําธุรกรรมได้หมดเลยนะครับปลอดภัยแจ้งความเคลื่อนไหวผ่าน S c B Connect นะครับหรืออีเมลนะครับ Notification นะครับพร้อมรับ E Statement ในเดือนถัดไปนะครับรายละเอียดของเงินฝากนะครับเลือกเวลาฝากได้นะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกนะครับว่าเอเดือน24เดือน36เดือนนะครับ3เดือน น6เดือน9เดือนก็มีแล้วก็ความเสี่ยงต่ำวางใจกับผลตอบแทนด้วยดอกเบี้ยที่แน่นอนตามกําหนดระยะเวลาที่ฝากนะครับคุณสามารถนําเงินฝากดังกล่าวมาค้าประกันสินเชื่อของธนาคาร SCB ได้อีกด้วยนะนะครับมีให้เลือกนะหลายระยะเวลาเลยก็สามารถที่จะดูได้แบบไม่มี มันมีแบบสมุดคู่ฝากกับแบบไม่มีสมุดคู่ฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากเนี่ยจะให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่า3เดือนได้1.2% 6เดือนได้1.35% 12เดือนได้1.8%ยี่บเดือนได้2.35%และ36เดือนได้2.4%นะครับเงื่อนไขหลักนะครับเงินฝากประจำนะ เปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับสำหรับ1เดือนเนี่ยเปิดบัญชีขั้นต่ำห้าล้านบาทแต่สาหรับเงินฝากประจํา3เดือน6เดือน9เดือน12เดือน2 4เดือนและสาสเดือนเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง100 0บาทก็สามารถเปิดได้นะครับสําหรับคนที่มีน้อยก็ ิดด้วยเงิน1000บาทนะครับแล้วก็บัญชีเงินฝากประจำนะครับแบบไม่มีสมุดคู่ฝากหรือ e p a s s book รับเปิดบัญชีเฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับกรณีบัญชีแบบไม่มีสมุดคู่ฝากลูกค้าจะต้องมี email แ d ดเ e s ด้วยนะในการแจ้ง s t a t e มนต์นะครับเพื่อรับ e ีเมลแจ้งนะครับ notification แล้วก็ e statement ครับเมื่อครบกำหนดระยระเวลาฝากหากท่านไม่ถอนเงินต้นหรือดอกเบี้ยหรือถอนบางส่วนโดยยังมียอดคงเหลือนะครับในบัญชีอยู่ให้ถือว่าลูกค้าตกลงฝากเงินนะครับตามยอดคงเหลือ ดังกล่าวต่อไปโดยถือว่าเป็นการฝากประจําต่อไปโดยมีระยะเวลาการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝากเดิมและได้รับอัตราดอกเบีย้ยเท่ากับอัตราดอกเบีย้ยนะครับฝากประจําประเภทนั้นณนะวันที่ครบกําหนดระยะเวลานะครับเงื่อนไขการฝากการถอนนะไม่มีกําหนดการดํารงเงินฝากขั้นต่ําในบัญชีอัตราดอกเบีย้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากกรณีลูกค้าถอนเงินนะครับทั้งรายการหรือแต่บางส่วนนะครับก่อนครบกําหนดเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสําหรับจํานวนเงินฝากส่วนที่ถอนก่อนครบกําหนดนั้นดังนี้ หากระยะเวลา,าฝากไม่ถึง3เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบีย้ยหากระยะเวลา,าฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึงระยะเวลาที่กําหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในให้สําหรับนะครับระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยต่ําสุดของเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่จ่ายให้กับลูกค้าในประเภทเดียวกันณนะวันที่ฝากโดยธนาคารจะหักภาษีในที่จ่ายและไม่ทบต้นนะครับ ค่ารักษาบัญชีไม่มีการเก็บค่ารักษาบัญชีนะครับการต่ออายุบัญชีเมื่อครบกําหนดระยะการฝากนะครับเมื่อครบกําหนดการฝากธนาคารจะฝากต่อให้เป็นเงินฝากประจําที่มีระยะการฝากเท่ากับนะครับระยะการฝากเดิมโดยใช้อัตราดอกเบี้ยนะครับเงินฝากประจําประเภทนั้นณวันที่ครบกําหนดนะครับช่องทางการติดต่อลูกค้าศูนย์บริการนะ027777777นะครับธนาคาร SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับทุกสาขานะสามารถที่จะไปดูคำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับ36เดือนอันตราดอกเบีย้ย2.4%ต่อปีเรามาดูกันนะครับเงินต้น30,000บาทดอกเบี้ย2อปีละนะครับ720บาทนะดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับปีที่2 720บาทปีที่3720บาทรวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด3ปี2160น้ 2, บาทนั่นเองนะครับ ดอกเบีย้ยหักภาษีจ่าย15% 2,160บาทหัก15%หัก324บาทนะครับเหลือ1,836บาทรับอัตราดอกเบีย้ยนี้ไปครอบครองเลยสรุปเงินต้นนะครับ30,000บาทบวกดอกเบีย้ย1,836บาทเป็น31,836บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากการซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยงเงินฝากจะมากันในทุกๆวันนะครับจะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันเพราะนั้นอย่าลืมติดตามรับชมนะครับแคมเปญน,นี้เดี๋ยวเราจะมาพูดตัวเลขอื่นๆกันอีกนะนะครับรอรับชมว่าจะมากันในวันไหนนะครับก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับโมบายแบงกิ้งใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบิบติการและแอปโมบายแบงกิ้งให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็สไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็นเจลเบรกนะครับรูตต่างๆนะครับแล้วก็สออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3. นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ4นะครับเอ่อหนะครับ ทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสําคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทํารายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทํารายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ 6. นะครับไม่ใช้ WiFi สาธารณะทําธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภยัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะบัญชีมา้าซิมา้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทําไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทําไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0 0สนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุรัจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก2-5ปีหรือปรับ2 0 0แสนถึง5 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชชว่์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับ เพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จําเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลแบบจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดรบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสยัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผ่าน 1, 2, 1, 3